ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ ณ สำนักงานผู้บัญชาการกองร้อย เกิดอะไรขึ้น ขนาดผู้บัญชาการยังไม่สามารถฟังการสนทนานี้ได้ ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือในครั้งนี้ มันทำให้ฉันคิดอะไรบางอย่างได้ ฉันมีคำถามข้อหนึ่ง ตอนที่นายกำลังจะยิงพวกมัน นายคิดอะไรอยู่ ครับท่าน ภายในหัวของผมมันว่างเปล่า ผมคิดแต่ว่าจะต้องต่อสู้เท่านั้น อืม ไม่ต้องเกร็งขนาดนั้นหรอก นี่เป็นแค่การสนทนาเฉยๆ ไม่ต้องทางการก็ได้ นายมั่นใจแค่ไหน ว่ายิงโดนพวกมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับท่าน นายไม่ต้องพูดว่าท่านทุกประโยคหรอกนะ นี่เป็นแค่การสนทนาเฉยๆ ทำตัวให้สบาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ ถือว่าดีมากสำหรับมือใหม่ ใครเป็นคนสอนนายกันล่ะ เอ่อ ผม ฉันคิดว่า นายมีศักยภาพที่จะมาเป็นมือสไนเปอร์ได้นะ เอ่อ หัวหน้า คุณจะเชื่อผมไหม ถ้าผมบอกว่าผมยิงมั่วน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันชอบแกว่ะ น่าสนใจ นายพยายามจะโกหกฉันอยู่งั้นเหรอ ผมไม่กล้าหรอก ผมเป็นแค่พลทหาร นายขัดคำสั่ง และยังมุ่งหน้าไปแก้แค้นมันเป็นการละเมิดกฎนะ ผมอาจทำได้ดี แต่ก็ไม่สามารถชดเชยความผิดนี้ได้ พูดต่อสิ ผมก็เลยถูกเชิญมาที่นี่โดยผู้บัญชาการ และคุณเป็นถึงพันเอก ต้องการคุยกับผมเป็นการส่วนตัว หัวหน้าคุณต้องการอะไรจากผมเหรอ นายวิเคราะห์สถานการณ์ได้ดี นายจะเชื่อไหม ถ้าหากฉันบอกว่าอยากคุยกับนายเป็นการส่วนตัวเฉยๆ คุณถึงขนาดต้องมาด้วยตัวเอง และยังไม่ให้ผู้บัญชาการฟังการสนทนานี้เพียงแค่นั้นจริงๆเหรอ ผมเป็นแค่ทหารธรรมดา มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนอย่างคุณจะมาสนใจผม สังเกตอย่างรอบคอบ และมีจิตใจอ่อนน้อมถ่อมตน เยี่ยมมาก นายรู้เหตุผลที่ฉันมาที่นี่ไหม ผม ผมไม่รู้ครับ ฉันว่านายรู้ แค่ไม่อยากพูดเท่านั้นแหละ เอาละ จบบทสนทนากันเพียงเท่านี้ ได้เวลาคุยเรื่องธุระจริงๆแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาการชายแดนทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ลั่วเฉิง ครับท่าน คณะกรรมการพรรคและองค์กรได้ประเมินสถานการณ์ของนายและหัวหน้าสำนักงานใหญ่ ได้ข้อสรุปแล้วว่า นายสมควรที่จะได้รับเหรียญกล้าหาญนี้ มือสั่น เหรียญนี้สำหรับผมงั้นเหรอ งั้นผมก็ไม่ต้องโดนปลดออกจากกองทัพน่ะสิ ใครบอกว่านายจะถูกปลดกันล่ะ นายเป็นเกียรติแห่งกองทหารของหัวเซี่ย แต่ว่าน่าเสียดายนะ นายน่าจะเข้าใจใช่ไหมว่าสิ่งที่นายทำไปไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ ครับ เข้าใจครับท่าน เพราะสิ่งที่นายทำไปมันเป็นความลับ ดังนั้นจะไม่มีงานรับเหรียญ ท่านผู้บัญชาการได้ย้ำกับฉันมาเองว่าให้มามอบเหรียญนี้ให้กับนาย ขอบคุณครับหัวหน้า เธอสมควรที่จะได้รับเหรียญนี้ แต่จงจำไว้อย่างหนึ่ง เหรียญนี้สามารถที่จะโชว์ให้คนอื่นเห็นได้ แต่ว่าประสบการณ์ของนายไม่สามารถที่จะเปิดเผยออกมาได้ หลังจากนี้ทางกองทหารเราได้ตัดสินใจที่จะเลื่อนยศให้นายขึ้นมาเป็นจ่า นายมีอยู่สองทางเลือก คือหนึ่ง ขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมปฏิบัติการ ควบคุมดูแลป้อมปราการเก่า หรือทางเลือกที่สอง ไปค่ายทหารและฝึกภายในสามเดือน ทางเราจะเป็นผู้ตัดสินใจเองว่าจะให้นายไปอยู่ที่กองกำลังไหน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการฝึกของนาย หัวหน้า ผมต้องการที่จะฝึกครับ นายต้องการที่จะฝึกอย่างนั้นเหรอ นายได้โดดข้ามขั้น สิบตรี สิบโท จนมาถึงสิบเอก การที่นายมียศขึ้นมาถึงสิบเอก มันก็เหมือนกับว่า นายเป็นทหารทั่วไปเพียงเท่านั้น แต่ถ้านายขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมปฏิบัติการคุมป้อมปราการเก่าแล้วก็ นายจะได้เลื่อนยศเป็นผู้หมวดแน่นอน อย่างนี้แล้วนายยังอยากที่จะฝึกอยู่ไหม ครับ ผมต้องการที่จะฝึกครับ ดี งั้นวันนี้กลับไปก่อน แล้วฉันจะส่งคนไปรับนาย ครับท่าน เออ หัวหน้าครับ แล้วเกี่ยวกับพวกพี่น้องของผมและป้อมปราการเก่าล่ะครับ พวกเขาทุกคนเป็นทหารที่ดี ทางกองทหารเราจะเชิดชูเกียรติลำดับสองให้กับพวกเขา นายไม่ต้องกังวลหรอก ทางกองทหารได้กำชับให้ฉันจัดงานศพที่สมเกียรติให้กับพวกเขาทุกคน เราจะไม่ทอดทิ้งฮีโร่ที่เสียสละเพื่อชาติ ตึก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  เฮ้ สวัสดี ฉันมาที่นี่เพื่อฝึกนะ ตามฉันมา สวัสดีครับ ผมลั่วเชง เพิ่งมาวันนี้เป็นวันแรก ได้โปรดชี้แนะด้วยครับ นายคือทหารเส้นที่เข้ามาเพราะว่ารู้จักกับผู้บัญชาการสินะ ณ ค่ายฝึกพิเศษ ตอบคำถามฉันมา ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าพื้นหลังนายจะเป็นยังไง แต่ที่ฉันเกลียดที่สุดก็คือพวกเด็กเส้นเนี่ยแหละ ท่านครับ ผมไม่ได้มาที่นี่เพราะว่าใช้เส้นเข้ามานะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ ดูพวกเขาทุกคนสิ พวกเขาทุกคนได้รับการรับเลือก มีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่เหมาะสมที่จะฝึกซ้อมที่นี่ และเราก็ได้เริ่มการฝึกไปแล้วสามวัน และนายที่ไม่ได้ผ่านการคัดเลือก อยู่ๆ ก็อยากจะขอเข้ามาร่วมฝึกด้วย สิ่งนี้ไม่ได้เรียกว่าใช้เส้นสาย แล้วเรียกว่าอะไรล่ะ เอ่อ ผม ฟังให้ดีนะ ฉันไม่มีเวลาที่จะมาเสียเวลากับนายหรอกนะ ไอ้พวกคนที่มาที่นี่เพียงเพื่อที่จะต้องการชื่อเสียงน่ะ ฮะ นายสามารถที่จะดูการฝึก และใช้อุปกรณ์ ตราบใดที่นายไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้ฉัน ฉันก็จะแค่ถือว่าไม่มีทหารแบบนายในค่ายฝึกนี้ ครูฝึก ผม ไม่ต้องห่วง ฉันสามารถที่จะเซ็นรับรองให้นายได้หลังจากที่การฝึกจบลงแล้ว แต่ฉันไม่ทำให้ฟรีๆหรอกนะ ระหว่างที่นายอยู่ที่นี่ นายจะต้องเข้าครัวไปทำอาหาร ครูฝึกคิดว่าฉันมาที่นี่ได้เพราะว่าใช้เส้นสาย มันไม่มีประโยชน์อะไรที่ฉันดึงดันที่จะอธิบายต่อไป รับทราบครับท่าน ดีมาก โรงอาหารอยู่ด้านหลัง นายจะไปอยู่ที่นั่นนับตั้งแต่วันนี้ ถ้านายต้องการอะไรก็ไปหยิบที่โกดัง ข้าวเที่ยงจะเริ่มในอีกหนึ่งชั่วโมง ถ้าเราไม่ได้กินข้าว อย่าหาว่าฉันไม่เตือนล่ะ ตะเบะ อืม รสชาติโอเคแล้ว ทันเวลาพอดี ฮึ นายก็ไม่ได้ไร้ค่าอะไรขนาดนั้นนี่ รายงานครับ อาหารได้จัดทำเรียบร้อยแล้วครับ ทุกคนเข้ามากินได้ ทุกๆค่ายฝึกเป็นแบบนี้หมดเลยงั้นเหรอ ที่ฉันเข้ามาที่ค่ายฝึกนี้ได้เพราะว่าใช้เส้นสายอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไร หลานซุยเคยสอนทักษะการต่อสู้ให้ฉัน ถ้าหากครูฝึกไม่สอนฉันแล้วก็ งั้น ฉันจะฝึกด้วยตัวเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ วิ่งแบกของเป็นระยะทางสิบกิโลเมตร ยกดัมเบล วิดพื้น ดูศิลปะการต่อสู้ ออกไปวิ่งตอนเย็น หนึ่งอาทิตย์ต่อมา จี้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  จ้า หนูได้หนีไปแล้ว ว้าว เทคนิคการหายใจจากบรรพบุรุษของเรามันดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ฉันฝึกใช้มัน ถึงแม้ว่าฉันจะใช้เทคนิคนี้ได้เพียงแค่สามชั่วโมงก็ตาม แต่สัมผัสฉันรู้สึกว่าจะคมกว่าเมื่อก่อนมาก วันนี้ฉันล่าของดีมาได้ เอาจริงๆ ทำโรงครัวมันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะ ในหุบเขาข้างหลังนี้ เอาจริงๆแล้วมันง่ายมากเลยนะที่ฉันจะทำอาหารเอง แย่ละ ใกล้จะหกโมงเช้าแล้ว ฉันต้องซวยแน่ๆ ถ้าฉันทำอาหารไม่ทัน อีกแป๊บหนึ่งนะครับ ให้ฉันทำเอง นายรีบไปกินอาหารเช้า แล้วเตรียมตัวที่จะทำอาหารเที่ยงซะ ฮิฮิ ทำไมอยู่ๆเขาก็ใจดีกันนะ ไม่เป็นไรครับครูฝึก เดี๋ยวผมค่อยทานทีหลัง ผมไม่ได้รีบอะไรอยู่แล้ว นี่แกไม่ได้ยินสิ่งที่ฉันสั่งงั้นเหรอ <laughs> ทำไมอารมณ์มันเปลี่ยนเร็วจังวะ นี่ไอหัวเกรียน แกอยู่ครัวนี่ทำอาหารรสชาติโคตรห่วยเลยว่ะ ครูฝึกครับ ผมได้รวบรวมทุกคนมาแล้ว เรากินข้าวเช้าได้เลยหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมเสียงนี้มันคุ้นๆจัง ครูฝึกครับ กินข้าวเช้ากันดีกว่า ฮะ ซงหยาง ฮะ ลั่วเชง ทำไมแกมาอยู่ที่นี่กัน จบไปแล้วนะครับสำหรับพากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ แนะนำ และพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมไปติดตามพูดคุยกับพวกเราต่อกันได้ ในเพจ Facebook พากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้ากันนะครับ